ถ้าพูดถึงโผครม.เนี่ยนะ
ครับ
ใช้คำว่าฝุ่นตลบก็ไม่ผิด
ก็ได้นะ
เพราะมันมีการโยกไปย้ายมาเราไม่รู้เราไม่รู้เหมือนกันว่ามันโยกจริงๆหรือเปล่า เพราะว่าแต่ละโผแต่ละสำนักข่าวเนี่ยก็ไม่ตรงกัน
ใช่
เอาเป็นว่าสำนักข่าวเดียวกันน่ะเช้าเที่ยงเย็นก็ไม่ตรงกัน
อืม
เราไปถามท่านนี้ดีกว่าว่าท่านได้รับโผแบบไหนมาบ้าง แล้วที่สำคัญนะที่เราหัวเราะกันขำๆเนี่ยจริงๆแล้วมีความเจ็บลึกอยู่เหมือนกัน
<laughs>
เพราะว่าเราอยากให้การเลือกเก้าอี้รัฐมนตรีมาเพื่อที่จะแก้ไขปัญหานั้นๆถูกต้องใช่ค่ะอ่ะไปฟังความคิดเห็นของอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตกันค่ะ
อารมณ์ put the right man on the right job อะ เออ ครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวันวิชิตบุญโปร่งนะครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอุ้มคุณบอลและท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะอาจารย์เห็นโผล่าสุดไม่แน่ใจเหมือนกันว่าโผของอาจารย์กับโผของเราสองคนตรงกันหรือเปล่า
เดี๋ยวอาจจะต้องทบทวนกันครับเพราะว่ามันอย่างที่คุณว่าจริงๆมันมั่วตัวไปหมดคือถ้ามีเทียนคนละเล่มแล้วจุดกันเนี่ยที่เขาบอกว่าสำนวนว่านั่งเทียนมันน่าจะมีจริงนะ
ค่ะ
ทำไมมันไม่ตรงกันเลยคือไอ้ตำแหน่งที่หมายหมายความว่าถ้าเป็นกระทรวงที่ใหญ่ๆบิ๊กเนมเบอร์หนึ่งแบบดีหนึ่งประเภทหนึ่งนะครับ
<laughs> ครับ ฮะ
ค่ะ
ดีในใจใครไม่รู้นะแต่ว่าไม่ค่อยจะสั่นแต่ประเภทว่ากระทรวงที่อ่าเขาอะไรไม่ได้อยู่ในเป้าหมายหลักเท่าไหร่นักหรือเป็นโควต้าของพรรคร่วมเนี่ยไอ้เนี่ยจะสั่นเขย่ามาก
อืม
ต้องเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอย่างนี้นะครับว่าผมอย่างที่คุณบอลคุณอุ้มเกริ่นมาสักครู่เนี่ยที่ว่าหัวเราะขืนๆเนี่ยก็คือใช้ใช้คำว่าขันขืนดีกว่า
อืม อ่า
หัวเราะไม่ออกจะพูดไม่ได้ใช่ไหมครับ
อืม
ใช่
เอ๊ะมันก็ทำอะไรก็ต้องเรียนท่านผู้ชมว่าณวินาทีนี้จากนี้ไปเราต้องเจริญสติให้มากๆอยู่กับปัจจุบันนะครับว่าเออจะทำอะไรคิดอะไรใจเย็นๆครับ
อืม ค่ะ
ทีวีโทรศัพท์มีมีไม่เยอะนะอย่าไปพึ่งโมโหอย่าพึ่งปาอย่าพึ่งขว้าง
อ่ะ
ดูซะก่อนนะครับก็อันนี้เอาละเข้าเนื้อหาครับเราเราเห็นแล้วนะครับว่าเนื้อหารายละเอียดของรายชื่อโผครม.เนี่ยก็เป็นการคือกระชับอำนาจ
เออ ครับ
ค่ะ
เพื่อนำไปสู่การที่ว่าจะทำให้รัฐนาวาแพทองธารสองไปต่อให้ได้คือบางบางรายชื่อเนี่ยก็ไม่ได้เป็นการตอบโจทย์ที่แท้ที่แท้จริงเลยนะครับก็คือเออบอกว่าถามประชาชนหรือยังว่าเขาอยากได้ชื่อแบบนี้
อืม ครับ
อืม
ก็คงไม่ถามมาถ้าถามก็คงไม่กล้าตั้งอีกหลายคนนะครับแต่เพิ่นเขาคิดจะตั้งไปแล้ว
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะรายชื่อที่ว่าหลายคนเนี่ยสื่อโซเชียลหรือแม้กระทั่งสื่อมวลชนกระแสหลักเขาก็ตรวจสอบคุณสมบัติให้นะ
อืม
ว่ารัฐมนตรีคนนั้นคนนี้มีชื่ออย่างนั้นมีมีภูมิหลังลักษณะแบบนี้จะเข้าข่ายมินเมนะฮะเรื่องมาตรฐานจะให้ทำหรือไม่
อืม
ค่ะ
ครับ
คือจะแตกต่างอย่างยุครัฐบาลแพทองธารหนึ่งใช่ไหมครับขนาดโอ้แพทองธารหนึ่งนี่ชื่อคนนั้นคนนี้ก็เข้ามาไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ อืม
บิ๊กหลายคนก็ต้องหลุดไปแต่รอบเนี่ยคือคือคือเอาอะเอาเฮ้ยไปไปไปข้างหน้าไปวัดดวงกันนะคือ
ใช่
อืม
มันลักษณะไปอย่างนี้นะครับคือรู้สึกว่ามาตรฐานคือที่จะอาจจะเซ็นเซอร์หรือสแกนเนี่ยก็คือรู้สึกผ่อนคันเร่งลงคือพยายามจะให้เกิดครม.ชุดใหม่ให้ไวที่สุด
อืม
นะครับแล้วขณะเดียวกันเนี่ยเราก็เห็นว่าอำนาจต่อรองพรรคเพื่อไทยเนี่ย drop ลงไปเยอะคุณอุ้มคุณบอล
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ถ้าถ้าภาวะปกตินะ ถ้าไม่มีเรื่องคลิปไม่มีอะไรนะแปดเก้าอี้เนี่ยอย่างน้อยหกถึงหกถึงแปดอ่ะหกตัวเป็นอย่างน้อยอ่ะต้องอยู่ในมือของพรรคเพื่อไทย
อืม
อื
แทบ
ค่ะ
ม
คือคุณไม่ต้องเจียดเลยนะครับพูดตรงๆอ่ะ
ครับ ฮะ
อืม
นะครับประชาธิปัตย์ไม่มีปัญญามามาแอมหรอกสักเก้าอี้ถูกไหมครับแม้กระทั่งรทสชเนี่ยอยู่ที่เดิมกระทรวงเดิมเขาไม่เขย่าคืนมาก็ดีแล้ว
นะฮะ
อืม
ดังนั้นเราก็เห็นว่าเก้าอี้สมนาคุณเก้าอี้ของพรรคที่ก็เรียกว่าอะไร
อืม
แตกหน่อแตกสาขาแยกตัวออกมาเนี่ยอย่างอย่างเช่นพรรคกล้าทำอย่างเงี้ย
กล้าทำฮะ
ถ้าเป็นจริงเนี่ยโอ้โห สอบว่าการแบบ super big นะ big big name ของกระทรวงอะนะครับถ้าเป็นกระทรวงศึกษาธิการกับกระทรวงเกษตรเนี่ยโดยที่ไม่มีเพื่อไทยมาแอมเลยนะหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยโดยเฉพาะกระทรวงเกษตรเนี่ยเป็นอะไรที่บอกโหในในประวัติศาสตร์การเมืองไทยเนี่ยก็ถือว่ามีอำนาจต่อรองสูงมาก
อืม ค่ะ
เราก็คงเดาได้ว่าพรรคกล้าทำจะเป็นตัวขึ้นเกมหลักให้กับพรรคเพื่อไทยในสามการเลือกตั้ง
อืม
ครั้งต่อไปในภาวะที่กระแส drop ลงนะครับก็จะมีสหสาขาอย่างอย่างกล้าทำนี่แหละมาทำให้มันเล่นเกมอย่างนี้ให้
อืม
เราก็เห็นนะครับคือแบบนี้ก็ส่วนหนึ่งแล้วแต่ว่าพอมาดูรายชื่อเนี่ยโอ้ย คุณ ผมก็จะพูดยังไงนะครับคุณคุณอุ้มคุณบอลคือว่าเกรงใจบ้างนะบางสาขาวิชาชีพโดยเฉพาะกระทรวงที่ผมทำงานสังกัดอยู่อะอย่างเงี้ยมหาวิทยาลัยรังสิตก็จริงเป็นมอเอกชนแต่ก็อยู่ภาย
ครับ
อืม
ใต้กำกับนโยบายต่างๆเรือธงเนี่ยก็ต้องมาจากกระทรวงอวถูกไหมครับ
ครับ
ค่ะ
แต่พอเห็นชื่อแพมมาเนี่ย บอกว่าผมผมรู้สึกว่าคิดถึงรัฐมนตรีเก่าๆทุกคนที่เคยผ่านอวมานะครับจะไม่ว่าพรรคไหนกันแล้วแต่เนี่ยคือเห็นมาตรฐานนะตั้งแต่
อืม
ยุคสมัยศาสตราจารย์ดรอเนกเหล่าธรรมทัศน์จนมาถึง รัฐมนตรีท่านที่แล้วที่มาจากโควต้าพรรคภูมิใจไทย
ครับ
อย่างเงี้ย คือชื่อชั้นอะไรต่างๆเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบคนที่จะมานั่งเนี่ย
อืม
ผม ผมกลัวผมจะเขาเรียกอะไรถ้าผมเป็นลมไปแล้วผมจะไม่ไม่ได้ฟื้นขึ้นมาเอาอย่างเงี้ยคุณผู้คน
<laughs>
นะ
คือ
แหมอาจารย์ก็ยังไม่นิ่งขนาดนั้นไม่ใช่เหรออาจารย์
ครับ
ไม่หรอกแต่ตามโผใช่ไหมคะอาจารย์พูดตามโผ
คือ ก็ก็เข้าใจ คือถ้าถ้าถ้าเป็นโผเนี่ยก็เกรงใจความรู้สึกคนอ่านบ้าง
อ่า
อืม
จะจริงจะเท็จเนี่ยก็ให้มันสมจริงสมจังชื่อเขาลางส่วนขั้นตอนสุดท้ายออกมาค่อยอีกว่าหนึ่งค่อยมาวิจารณ์กัน
ค่อยว่ากันเออ
ใช่ไหมครับแต่ว่า
ครับ
ค่ะ
ชื่อมาอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้โทษนะมันก็ไม่เป็นธรรมกับชื่อที่เขาหลุดมาเนี่ย
ก็จริง
ผมเข้าใจเขาก็ไม่อยากมานั่งหรอก
ครับ
ถ้าเขาเลือกได้ถูกไหมครับ
ฮะฮะ
อืม
เขาก็ไม่อยากถูกด่าฟรีเหมือนกันเอาเขาจริงเอาจริงนะแต่ทำไงได้ครับมันตอนนี้วินาทีเนี่ยอำนาจการต่อรองเนี่ยก็ต้องต้องยอมรับพรรคเพื่อไทยในตัวของพรรคเองเขาก็ยังต้องแบบขับเคี่ยวแย่งบี้กันเองเลยอะ
อืม
ค่ะ
อืม
ครับแล้วก็ต้องมาเปลี่ยนอะไรปรับกับพวกอะไรโควต้ากลางโควต้านายกเนี่ยมันหลายโควต้าไปหมดนะครับเยอะแยะไปหมดเลย
อืม
ครับ
ค่ะ อาจารย์ค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดมองในภาพรวมก่อนแล้วไปเปรียบเทียบนะ เอ่อ ตั้งแต่ครม.คุณเศรษฐา แล้วมาที่ครม.อิงหนึ่ง
ครับ
อืม
ยังไม่ทันมีอิงสองเนี่ย แม้ว่าอิงสองจะมีโผมาแล้วก็ตามเนี่ย มันจะมีชื่อที่มันซ้ำๆกันอยู่ในหลายๆกระทรวงอะค่ะอาจารย์
อ่าครับครับครับ
อืมตรงเนี้ยมัน มันยังไงกันดีอะคะอาจารย์ คือมันก็มีคำถามเกิดขึ้นจากประชาชนอย่างเราๆที่เป็นคนเสียภาษีนะอาจารย์ว่า
เออ
เอ๊ะ
ว่ามีมีผลงานไหมถูกไหมครับอยู่
อืม
อืม
มาตั้งยาวนานเนี่ยเห็นอะไรจับต้องอย่างเช่นกระทรวงการคลังกระทรวงยุทธ
ค่ะ ค่ะ
อะไรนะ
พาณิชย์ อ่าพา
พาณิชย์
พาณิชย์
กระทรวงคมนาคมอ่ะสองหลักๆคลังคมนาคมเนี่ยตั้งแต่เศรษฐาจนแพทองธารหนึ่งจนถึงสองเนี่ยยังเป็นคนเดิมไม่ขยับเลยเนี่ย
อ่าคมนาคมชื่อเดิม ดีอี
อืม
ผมก็ต้องตั้งคำถามเฮ้ยไอ้ที่ผ่านมาอย่างอะไรอย่างกระทรวงการคลังเนี่ยกระตุ้นได้จริงทำได้ตรงปกจริงไหมไอ้ดิจิตอลชักเข้าชักออกจะทำไม่ทำ
อืม อืม
ส่วนกระทรวงคมนาคมพระรามสองตั้งแต่ยุคเศรษฐาจนถึงเนี่ยเห็นไหมฮะมีเรื่องอื้อฉาวมีอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับจริงอยู่ว่ามีความสำคัญเรื่องการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเราแต่เราก็มองเห็นแล้วแหละว่าเอ๊ะบางกระทรวงเนี่ยเขาไม่แตะแล้วคนบางคนก็เป็นบิ๊กเนมที่ว่าเอ่ออะไรเจ้าของพรรคเขาเกรงใจหรือในขณะเดียวกันบางกระทรวงเนี่ยมันไม่มีคนอะไรมือชื่อชั้นถึงที่จะต้องมานั่งได้
ค่ะ อืม
อาๆ
ค่ะ
เอาใกล้ๆเพราะว่ากระทรวงที่หาตัวยากมากนอกจากกระทรวงการคลังแล้วกลายเป็นกระทรวงการต่างประเทศนะคุณอุ้มคุณบอล
ครับ
<laughs> กำลังจะถามถึงเลยค่ะอาจารย์
หนึ่งนักการเมืองก็ไม่ค่อยอยากจะมาด้วยนะครับคือ
ค่ะ
ครับ
เขาไม่ถ้าเลือกได้คือนอกจากคนที่รู้จักพออิ่มเกียรติอะไรทุกอย่างแล้วแต่ขณะเดียวกันก็อยากจะเข้าอะไรแสวงเข้าอะไรมีความท้าทายต่อเกียรติอยากจะทำงานเพื่อเกียรติภูมิประเทศแต่ชื่อชั้นตัวเองต้องถึงด้วย
อืม อืม
อืม
มันมีประเภทคือต้องคัดกรองหลายชั้นนะครับอย่างกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยหาได้ยากยิ่งมากเลยแล้วคราวนี้ผมก็ไม่ได้ว่าท่านมาไม่ดีนะแต่เพราะว่ามันก็ในลักษณะที่ว่าเป็นเรื่องของจิตวิทยาน่ะ
ค่ะ
ครับ
คือในการปรับกลยุทธ์เพราะว่าตอนนี้การเมืองระหว่างประเทศเราเนี่ยเราต้องการให้อ่าใครหมายความว่าคู่ขัดแย้งเขาต้องอ่านไพ่เราให้ยากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับบางบางครั้งมันก็เขาที่เราว่าเปลี่ยนม้ากลางศึกเนี่ยบางคนก็บอกว่าไม่จำเป็นแต่บางครั้งเนี่ยมันจำเป็น
อืม
อืม
นะครับเพราะว่าในภาวะถ้ารู้สึกจะเพลี่ยงพล้ำเนี่ยไม่ใช่ก็ยังคงยืนการให้โอกาสคือบางศึกสมรภูมิในคัมภีร์วิจัยสงครามเนี่ย
อืม ครับ
ก็เห็นเลยว่าเขาเปลี่ยนม้ากลางศึกเพื่อนำไปสู่ปลุกขวัญกำลังใจปลุกเร้าเลยค่ะในการทำให้หมากกลของข้าข้าศึกฝ่ายตรงข้ามเขาอ่านไม่ได้อันนี้พูดถึงตำราวิจัยสงคราม
อา
ค่ะ
ดังนั้นการวางตัวการเปลี่ยนคนมากน้อยเนี่ยคือถ้าเปลี่ยนได้ตามตามความเหมาะสมใช่ไหมครับมันก็ไม่มีปัญหา
ครับ
อืม
แต่บางคนก็อยากจะหาความความเหมาะสมมันยากมากจริงๆคุณลุงบอล
ครับ
ครับครับผม
อืม
คือคือคือถ้ามีผลงานเราก็เราก็ยินดีที่จะที่จะเปิดใจกว้างอะนะอาจารย์แต่แต่คราวนี้หลังจากที่ผ่านมาเราก็จะพอได้เห็นกันอยู่ในขณะเดียวกันเนี่ยอาจารย์ขาถ้าเกิดจะมาดูในแง่ของ
ครับ
การวางโผแล้วกันคือเราก็ไม่กล้าที่จะเอ่ยชื่อมานะอาจารย์แต่ว่าอ่ะถ้าเกิดเป็นโผที่ที่จับตามากที่สุดตอนนี้มันก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ครับ
อ่ะ
ครับครับครับ
ทีเนี้ยอาจารย์อาจารย์คิดเห็นอย่างไร คือมันมีความคิดเห็นแตกต่างกันระหว่างการที่ได้ได้ทหารมาหรือว่าได้พลเรือนมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
อ่าอ่าอ่าคือพลเรือนเนี่ยถ้าถ้าอย่างที่ว่าเอาสมมติอันนี้ณขณะนี้คุณคุมทำคงไปกระทรวงที่สามแล้ว
อืม ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมครับก็คือกระทรวงมหาดไทยก็เห็นแล้วว่า
ครับ มหาดไทย
ในภาวะเรื่องภารกิจเรื่องงานความมั่นคงหรือกิจการด้านความมั่นคงเนี่ยต้องคือพูดง่ายๆว่า โจทย์ทดสอบที่ยากเย็นเนี่ยพลเรือนยังเกิดความไม่เข้าใจและอาจจะกลายเป็นเรื่องของมีปัญหาเรื่องสายบังคับบัญชา
อืม
คือมองภาพปัญหาของงานความมั่นกิจการความมั่นคงเนี่ยคือยังไม่สามารถบรรลุนะครับหรือสั่งการได้อย่างอย่างเป็นเป็นเป็นสัดเป็นส่วน
อืม
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเนี่ยเขาไม่ได้ปฏิเสธว่าพลเรือนดูแลกองทัพไม่ได้นะครับแต่พลเรือนไม่เข้าใจงานกองทัพเราเห็นแล้วว่าคุณภูมิธรรมก็เพลี่ยงพล้ำในหลายโจทย์โดนลุกหนักโดนอันที่ท่านก็โดนโนแมนแลนด์บ้างโดนอะไรบ้างเจอคำถามอะไรเงี้ยเรื่องจะปิดไฟปิดไฟปิดปิดด่านหรืออะไรต่างๆเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
ท่านก็ตอบเองด้วยอะไรเองเนี่ยคือไม่ได้คุยกับฝ่ายความมั่นคงมาก่อนเลยนั่นเป็นข้อเสนอใช่ไหมซึ่งตอนนั้นท่านก็โดนจวกหนักเลยว่าทางกัมพูชาขอประสานว่าอย่าเพิ่งปิดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
คือเรื่องอย่างเงี้ยคือถ้าเป็นมันเป็นออกมาในมติของสภาความมั่นคงหรือต่างๆเนี่ยหรือให้ตัวโฆษกเขาพูดแทนเนี่ยก็จะเซฟท่านได้ไอ้อย่างเงี้ยมันก็เป็นอ่าคืออะไรเป็นหมู่บ้านกระสุนตกนะครับ
อืม
ครับ
กับการว่าภารกิจตอนเนี้ยคือเอาต้องจำเป็นต้องใช้ทหารไม่ใช่ว่าคือผมคิดว่าใครก็ได้แต่ต้องเข้าใจงานกิจการความมั่นคง
ค่ะ
นะก็คุณภูมิธรรมกลายเป็นยาสามัญประจำบ้านนะเขาสำนวนที่ว่าชายสามโบสถ์คบไม่ได้เออไม่ใช่ใช่ไหมชายสามโบสถ์อะไรมันก็เป็นสำนวนที่ผมตั้งคำถามแต่ผู้ชายสามกระทรวงเนี่ยนะในภายครม.ไม่กี่ปีเนี่ย
ครับ
ฟังดูเหมือนดูดีนะว่าใครก็ต้องการแต่ขณะเดียวกันเราก็ต้องตั้งคำถามเรื่องผลงานที่จะต้องเป็นรูปธรรมด้วยจะเป็นยังไง
โอเค อืม
งั้นว่าในกระทรวงกลาโหมเนี่ยคราวนี้มันเป็นอะไรที่
อืม
challenge รัฐบาลแพทองธารมาก
ครับ
ค่ะ
คือชื่อที่ออกมาอ่ะตอนนี้เข้าใจว่าเหลือแค่พลเอก
สองท่านนะ
สุนัย
ครับ
กับพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ว่าท่านจะเอาแบบไหน
ครับ
ค่ะ
เอาเอาพลเอกสุนัยเนี่ยภาพก็แน่นอนครับท่านเป็นอดีตผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกอดีตผบรบพิเศษ
ผบทบ
หน่วยรบพิเศษ
เนี่ยนะครับ
ค่ะ
อืม
ที่ลพบุรีเนี่ย
ฮะ
ก็แน่นอนก็เข้าใจงานด้านชายแดนแต่ว่าแล้วก็มีภาพของความใกล้ชิดกับสสเพื่อไทยในพื้นที่อ๋อท่านเคยลงสมัครนายกอบจ
ค่ะ
มาครั้งหนึ่งเนี่ย
อ่าใช่
อาจจะได้ภาพความไว้วางใจของพรรคเพื่อไทยอันนั้นคือประเด็นที่หนึ่งว่ากองทัพกับฝ่ายการอดีตข้าราชการทหารชั้นผู้ใหญ่กับฝ่ายการเมืองสามารถร่วมกันได้ร่วมงานกันได้แต่อาจจะมีข้อจำกัดบางประการเพราะท่านท่านคือสายบู๊ครับ
ครับ
และภาวะแบบนี้เราต้องการการคนที่มีการสื่อสารที่ชัดเจนและรอบคอบ
อืม
ซึ่งจะมาที่ตัวช้อยที่สองซึ่งในความเห็นของผมนะว่าพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์เนี่ยพศนี้ณขณะนี้ท่านควรจะได้รับว่าการเพียงแต่ว่ามาจากโควต้ารทสชไง
อืม
อืม
คือ
อืม
ถ้าดูตั้งแต่วิกฤตบริหารจัดการโควิดใครจะว่าอะไรกันแล้วแต่จนกระทั่งมาเป็นเลขารัฐมนตรีกลาโหมยุคคุณสุทินคลังแสงจนมาเป็นรัฐมนตรีช่วยในในยุคครม.ชุดนี้
ครับ ครับ
ท่านก็เติบโตมาตามหลักคืออยู่ในฝ่ายบุตรฝ่ายบุตรเนี่ยนะครับเคยอยู่ฝ่ายอำนวยการเป็นเจ้ากรมยุทธการเป็นเลขาสมชมาก่อนเนี่ยดูวิธีคิดวิธีการแถลงไขหรือการตอบสื่อมวลชนเนี่ยระมัดระวังและรอบคอบ
ค่ะ อืม
อืม
คือเราต้องการคน character แบบนี้ในยุคแบบนี้เพราะอะไรทราบไหมกัมพูชาเขามอนิเตอร์เราตลอดเวลาคุณอุ้มคุณคุณ
ค่ะ
อา
บอล
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมไม่งั้นคุณเซนจะมาปั่นได้ไงว่าสามชั่วโมงไอ้สามอะไรนะสามเดือนนะพูดผิด
สามเดือนได้นายกคนใหม่
สามเดือนเปลี่ยนนายกใหม่
เป็นนายกใหม่ไหมผมจะพูดเป็นสามชั่วโมงนึกว่าเวอร์ไป นะครับ
แหมตั้งแต่สามโหมดแล้วนะอาจารย์
เร็วไปไม่ทัน
<laughs> คือสามเดือนจะไปคือเขาก็ต้องดูข่าวว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นในบ้านเมืองเราใช่ไหมครับการเมืองทางกายภาพมันมีความร้อนแรงอะไรยังไงเนี่ยฝ่ายข่าวฝ่ายกองประเมินสถานการณ์เขาคงแบบเออบอกให้เป็นให้ฮุนเซนรับทราบเขาก็เลยมาปั่นได้ดังนั้น
ครับ ฮะ
นี่แหละครับคือสิ่งหนึ่งที่เราไม่ต้องการให้เขาอ่านท่าทีเราออก นะครับแล้วก็คือเรื่องนโยบายและแผนก็สำคัญ
อืมค่ะ ค่ะ
ดังนั้นคือในฝ่ายกลาโหมเนี่ยไม่ว่าใดๆก็แล้วแต่เนี่ยย่อมณขณะนี้นะภาพน่ะน่าจะดูดีกว่าพวกกระทรวงอื่นๆที่มาจากโควต้าของนักเลือกตั้งไปอีก
ค่ะ
นะครับครับผม
ทีนี้ถ้าเกิดพูดถึงศึกในสภาล่ะคะอาจารย์
อืม
ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ หลังจากที่พรรคภูมิใจไทยโหตอนนี้เครื่องร้อนมาก
อ่า
ฟิตมากที่จะเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ
คือคืออย่างนี้บางทีก็ต้องต้องชั่งน้ำหนักให้ดีนะครับถ้าสมมติว่าอ่าครม.นะครับโปรดเกล้าชื่อลงมาเนี่ยแล้วเขาจะต้องอ่าตรงๆนะครับยังไม่ได้รับตำแหน่งอย่างเป็นทางการแล้วจะเปิด อภิปรายไม่วางใจเลยเนี่ย
อืม
ภูมิใจไทยแล้วก็พรรคร่วมฝ่ายค้านต้องชัดเจนว่าจะวิพากษ์วิจารณ์หรืออภิปรายเฉพาะนายกรัฐมนตรีแต่เพียงผู้เดียวหรือเจ้ากระทรวงบางกระทรวงที่ไม่ได้ขยับขยายเออไอ้เงี้ยยังพอโอเคพอกอมแก้มไปได้บ้างถูกไหมครับเพราะว่าถ้าสับหลายกระทรวงเนี่ยมันก็ไม่เหมาะแต่ว่าถ้านายกรัฐมนตรีโดยเฉพาะประเด็นเรื่องคลิป
ค่ะ
เสียงเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยเป็นหลักเรื่องการแก้ปัญหาความไม่สงบเนี่ยนะครับหรือก็ทาง call center มันอาจจะพาดพิง ดี อี หรือพาดพิงมหาดไทยอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม
ก็น่าจะพูดคุยกันได้น่าจะใช้สิทธิ์อภิปรายตรงนั้นได้
ค่ะ
นะครับแต่ขณะเดียวกันถ้าสมมตินายกรัฐมนตรีสมมตินะฮะศาลรัฐธรรมนูญรับแล้วก็สั่งให้นายกรัฐมนตรียุติการปฏิบัติหน้าที่เนี่ย เดี๋ยวฝั่งพรรคร่วมรัฐบาลหรือเพื่อไทยเขาก็ประท้วงอยู่เฮ้ยนายกรัฐมนตรีตอนนี้ท่านไม่สามารถเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ได้
อืม
นะเท่ากับว่าคุณจะมาวิพากษ์วิจารณ์อภิปรายข้างเดียวอะไรเงี้ย
ค่ะ
อันนี้มันก็ต้องดูละเอียดนะครับแต่ว่าต้องดูจังหวะว่าเขาจะยื่นจริงไหมหรืออะไรถ้าต้องดูท่าทีวันที่หนึ่งก่อน
อืม
ก็
อืม
ค่อยดูท่าทีดึงถ้าสมมตินายกรัฐมนตรีถูกสั่งถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้ยุติปฏิบัติหน้าที่เนี่ยการจะซักฟอกนายกรัฐมนตรีโดยที่นายกรัฐมนตรีไม่ไม่อยู่ในสถานะลุกขึ้นชี้แจงได้นะครับ
ค่ะ
ก็ก็จะเป็นปัญหาอย่างหนึ่งนะจะตีความกันอุตลุดเลย
อืม
อืม
นะครับพูดง่ายว่าวันต่อวันนะครับคุณอุ้มคุณบอล
ครับ โอ้จริงฮะโอ้เพราะมันมันมันห่างกันแค่สองวันเองนะอาจารย์
ครับ ใช่ใช่คืออาจจะปรับเปลี่ยนโผหรืออาจจะอะไรก็แล้วแต่นะแต่งั้นผมว่าเป็นการเขย่านะเขย่าขวดให้เห็นว่าเออฝ่ายค้านเขาก็มีความกระตือรือร้นนะก็ว่าไปแต่ขณะเดียวกันต้องดูความพอเหมาะพอควรด้วย
โอ้
นะครับ
ครับครับอาจารย์ผมขอย้อนกลับไปตรงเรื่องเกี่ยวกับรัฐมนตรีหลายๆคนที่อยู่เหมือนกับจะติดลักษณะคล้ายๆพวกจริยธรรมคุณสมบัติหรืออะไรก็ตาม
อืม
นั่นแหละ
แต่เนี่ย
อืม
นะฮะคืออาจารย์บอกว่าที่มันเดินอยู่บน
ครับ
จะบอกว่าความเสี่ยงก็ได้อย่างเงี้ยทำไมถึง
ยอมเออ
กล้าที่จะเล่นเออ
ยอมที่จะเสี่ยง
ถึงแม้ว่าอำนาจต่อรองอาจจะโอเคละดูเหมือนจะน้อยลงแต่ว่าไอ้ความเสี่ยงลักษณะแบบนี้มันย้อนกลับไปใหญ่สุดก็คือตัวนายกเลยนะฮะ
เออ ใช่ ใช่คุณบอลพูดถูกเพราะว่านายกเสี่ยงมากที่สุดดังนั้นระดับคนทั่วไปเนี่ยหมายถึงรัฐมนตรีระดับลงไปมันจิ๋วจิ๋วสิวสิวคุณ
ครับ ฮะ
นะคนว่าที่รัฐมนตรีไปมีเรื่องไปชกต่อยชาวบ้านบ้างเป็นผู้กว้างขวางบ้างอะไรเงี้ย
<laughs> ครับ
มันมันจะจอกไปเลยนะนึกออกไหมเรื่อง
อืม
ฮะ
นินทากาเลพวกเนี้ยนะครับภูมิหลังแบบนี้ซึ่งไม่เหมือนแพทองธารหนึ่งใช่ไหมครับที่ว่า
ฮะ
ค่ะ
คุณชาดาคุณธรรมนัสเนี่ยอุ้ยเขาระมัดระวังมากเลย
ใช
อืม
นะ
่
ผิดอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือแม้จะเป็นเรื่องหรือเป็นอะไรคำพิพากษาเป็นที่สิ้นสุดแล้วอะไรต่างๆเนี่ยยังมีชุดคำอธิบายช่วยแก้นะเขาก็ยังไม่ตั้งนึกออกใช่ไหมครับ
ครับ
รอบเนี่ยโอ้มันแบบร้อนๆเขย่าขวัญสยองขวัญกันทั้งสิ้นเนี่ยแต่ว่าคนก็บอกเฮ้ยยังไงก็ไม่หนักเท่านายกใช่ไหมครับนายกเนี่ยน่าจะอะไรไปก่อนต่อให้นายกสมมติท่านไปจริงเนี่ยแล้วจะไปร้องนายกอะเขานายกเป็นคนแต่งตั้งเกมต่อมาก็คือรักษาการเขาไม่ได้แต่งตั้ง
อืม
ใช่ไหมครับเขาก็จะไม่โดนไงนะครับอาจจะเป็นเฉพาะตัวรัฐมนตรีขอให้ได้เป็นก่อนแหละแล้วค่อยไปไปถูกดำเนินการสมมุตินะครับถูกถอดถอนถูกอะไร
อืม ฮะ
หมดคุณสมบัติการดำรงตำแหน่งภายหลังก็เคยว่ากันแต่ถ้าเป็นคิดแบบนี้ได้นะนักการเมืองพรรคการเมืองคิดแบบนี้ผมก็สงสารประเทศไทย นะครับคือประชาชนท่านผู้ฟังก็เจริญสติกันเองได้แต่ว่านักการเมืองไม่ไม่สามารถครองตนในสิ่งที่ที่ตัวเองเนี่ยควรจะเป็นแบบอย่างที่ดีได้ นะฮะ
อืม
อื
ครับ
มโอ้โหน่าคิดมากอาจารย์นอกจากรายกระทรวงแล้วที่คำถามหลักสำคัญมากๆสำหรับชาวบ้านทั่วๆไปที่ไม่ได้เป็นคอการเมืองเลยอาจารย์คือพอเราเห็นลักษณะของกระทรวงต่างๆแบบนี้แล้วเนี่ยเขาก็จะถามง่ายๆว่าเอาแล้วทำไมเวลาที่จะเอาคนเข้ามาทำงานเนี่ยนะฮะถึงไม่เอาคนที่เขามีความสามารถในเรื่องนั้นจริงๆมาทำแล้วมันจะอยู่รอดได้ยังไงถึงแม้ว่าเราก็จะรู้อยู่แล้วว่าในเกมการเมืองเนี่ย คนที่
อืม
ต่อรองอำนาจกันหรือว่าแบ่งก๊วนแบ่งขั้วกันเนี่ยมันเป็นเรื่องของโควต้าการตกลงกันอยู่แล้วแต่ในคำถามของชาวบ้านนะอาจารย์
อืม ครับ
อืม
ชาวบ้านก็ต้องโทษนะครับพี่น้องประชาชนผมก็เข้าใจว่าต้องการการเมืองที่สะอาดและมีประสิทธิภาพ
ฮะ
เพื่อทำงานรับใช้บ้านเมืองแต่เผอิญว่าการเมืองบ้านเรามันยึดโยงด้วยกลุ่มผลประโยชน์ การแบ่งปันนะครับสัดส่วนคือการพึ่งมือของกลุ่มก๊วน กลุ่มนี้มียี่สิบคนกลุ่มนี้มีสามสิบคนก็ต้องบริหารจัดการ
อืม
ก็เข้าใจนะครับบางคนเนี่ยคือ dirty hand เลยเทาดำมาเชียวแต่ว่าทำไงได้เราต้องพึ่งพาเสียงเขา
ครับ
ผมก็ไม่ได้ต้องการการเมืองในลักษณะแบบนี้ผมเข้าใจนะครับแต่ว่าบางทีนักการเมืองก็คือกลืนไม่เข้าคายไม่ออกหรือตัวเองก็อะไรอยู่ในอะไรสภาพแวดล้อมแบบนั้นอยู่แล้วก็เลยไม่รู้สึกรู้สาอะไร
อืม
ใช่ไหมครับ
<laughs> โอ้โห
มันก็กลายเป็นอย่างนี้ครับผม
เออมันก็เลยกลายเป็นว่าแทนที่จังหวะของการปรับครมรอบนี้เนี่ยเออมันจะได้ทำให้ถูกฝาถูกตัวไปเนาะกลายเป็นว่าแปดตำแหน่งที่ว่างลงไปว่าอ้าวก็กลายเป็นว่า
ครับ
ตัวอื่นๆแทนที่จะแบบ ยกเขาเรียกว่าอะไรฮะเกลี่ยหน้าไพ่ใหม่ทั้งหมดเลยเพื่อที่จะแบบทำให้มันเดินหน้าไป
ใช่ ครับจริงๆนะครับอย่างบางกระบางกระทรวงถ้าจะปรับเนี่ยผมก็เห็นใจท่านอุตสาหลาออกว่าอ่าคุณจตุพรบุรุษพัฒน์ใช่ไหมจากปลัดกระทรวงทรัพย์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าจะไปว่าพาณิชย์เนี่ยโอกระทรวงพาณิชย์มีข้าราชการที่เก่งและเข้มแข็งมากแต่ถ้าฝาถูกตัวสมมติสลับกระทรวงหรืออะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าท่านไปกระทรวงทรัพย์หรือไปกระทรวงที่เกี่ยวข้องถึงแวดล้อมรัฐมนตรีช่วยเกษตรเนี่ยผมว่ายังโอเคอยู่นะนึกออกไหมครับเพราะว่าอดีตข้าราชการประจำจะเข้าเข้าใจกลไกต่อไปกระทรวงพาณิชย์เนี่ยนี่เพื่ออะไร
อืม
คนจะ question ทันทีคือความหนักแรงกดดันจะไปตัวที่รัฐมนตรีว่าการ
อืม
นะครับโอเคถ้าเป็นข้าราชการประจำยังไม่ได้ยังคืออะไรเพิ่งมาลิ้มรสในจะลิ้มรสเวทีสนามการเมืองเนี่ยตำแหน่งเสนาบดีเนี่ย
ครับ การเมือง อ่า
จะกลายเป็นแรงกดดันบอกเฮ้ยนะก็เป็นคนเก่งแต่ว่าถูกกระทรวงถูกฝาถูกตัวหรือเปล่าถูกไหมครับ
ใช่
อืม
ใช่
อย่างที่ชื่อที่เขากันตั้งคำถามเนี่ยเห็นไหมครับกระทรวงอวกระทรวงอะไรเยอะแยะเนี่ยที่เอ๊ะ
ครับ อืม
นะฮะคือคำนึงถึงถึงว่าอ่าถึงอะไรหัวจิตหัวใจข้าราชการประจำที่เขาต้องทำงานแบบบางทีต้องมาอธิบาย ตัวรัฐมนตรีเจ้ากระทรวงอีกใช่ไหมครับ
ใช่ใช่อย่างอาจารย์เองอาจารย์บอกว่าจะเป็นลมแบบว่าจะไม่ตื่นเลย
ค่ะ
ครับ
เสียดายเวลาหมดนะไม่งั้นไม่งั้นจะอาจจะมีโอกาสได้รบกวนอาจารย์พูดถึงเรื่องของการเมืองการปกครองอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ก็มีสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงไม่ว่าจะเป็นที่ชายแดนไทยกัมพูชาแล้วก็ภาคใต้ด้วยค่ะอาจารย์
<laughs> เออครับครับ ครับ
โอ้ครับครับ
ไว้โอกาสหน้านะคะเดี๋ยวรบกวนอีกครั้งหนึ่งค่ะอาจารย์
ขอบคุณมากเลยนะครับวันนี้ครับอาจารย์
ได้เลยครับสวัสดีครับทั้งสองท่านสวัสดีครับ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ